ตอนนี้เราอยู่ที่งานบางแสนกลางปีครับ เดี๋ยวเรามาถามพี่ๆกันดีกว่าว่า รถเก่าขับไปซ่อมไปจริงหรือเปล่าครับ
ทรมานบันเทิงฮะ
เป็นวลีคู่กันมากับ <laughs> รถเก่าเลโทเลยนะ
ขับไปซ่อมไปจริง ๆ ครับ
จริงครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อพลัมครับผม
เอ่อพี่พามครับจริงไหมครับว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
ไม่จริงเลยครับผม เราต้องซ่อมก่อนขับสิครับ
มีเข้าลิงบ้างไหมครับเข้าลิง
มีประจำเลยครับผม แต่มันเป็นรสชาติครับผมเป็นทรมานบันเทิงฮะอ่าเรานิยมความลำบากครับผมไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเรื่องเล่าให้เพื่อนฟังอ่า
มันจะไม่มีคอนเทนต์นะครับ
ครับผมไม่ละครับ แต่ว่าคือเหมือนกับว่าปกติเวลาเราขับรถเก่าไปไหนเนี่ย เราก็จะพยายามดูแลเขาใส่ใจเขาก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินกระทันหันเกิดมีอะไรไปรับประทานอาหารคู่กับน้องลิง เราก็จะยิ้มอย่างมีความสุขครับผม
ได้ขอบพระคุณมากครับพี่พามครับ สวัสดีครับ
ผม <laughs> เน่งอยู่พิจิตรคลาสสิกบางนาครับผม
ครับ จริงไหมครับที่ว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
อ๋อ อันนั้นมันเป็นวลีวลีอ่ามันเป็นวลีคู่กันมากับ <laughs> รถเก่าเลโทเลยนะฮะอีกเรื่องนึงไม่ใช่ขับไปซ่อมไปนะครับ มันจะขับไปแล้วแวะกินข้าวลิงไปก็หลายหลายท่านนะครับผม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เออผมชื่อคุณตาครับ เค อี สิบหก แวน
ครับขอสอบสอบถามครับว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไปจริงไหมครับ
ขับไปซ่อมไปจริง ๆ ครับ ซ่อมทุกคันครับซ่อมทุกวัน ซ่อมทุกอาทิตย์ แต่ว่ามีความสุขครับ
ผมปูครับผม
อ่ารถเก่าขับไปซ่อมไปจริงไหมครับ
เอ่อสำหรับคนบางคนอาจจะจริงครับ แต่สำหรับผมเนี่ยครับไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ เดี๋ยว
สไลด์อย่างเดียว
เดี๋ยวสไลด์อย่างเดียว
ไม่ได้เดี๋ยวเสียชื่อคนทำแหมยินการันตีแล้ว
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยครับ
อ่าจริงไหมครับว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
จริงครับ
ครับ
ขับไปซ่อมไปจริง
นี่ครับดูดิดูซ่อมชัดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ว่าแล้วก็โดนเลยครับ
โดนเลยครับเนี่ยนะฮะ
ดีดีแค่พี่ชื่ออะไรครับ
เออพี่ชัยครับผม
พี่ชัยครับจริงไหมครับที่ว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะ <laughs> เป็นเรื่องจริง
ซ่อมรายวันหรือรายเดือนครับ
อ๋อก็เราก็อย่าไปขับบ่อย
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกเอาตามที่ชอบเลยเอาตามที่ชอบเลย
ผมชื่ออาร์ตครับ
พี่อาร์ตจริงไหมครับที่ว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
เอ่อถ้าเราทำดีๆ ก็ไม่ต้องซ่อมขับไปซ่อมไปครับ คือซ่อมทีเดียวเลยให้เสร็จแล้วก็ขับได้ยาวๆเลยครับ
จริงไหมครับ
จริงครับจริงครับ ขับได้ขับทั่วไทยได้ครับ
เวลา เวลาช่างบอกซ่อมจบแล้วจบจริงไหมครับส่วนใหญ่
เอ่ออันนี้ก็แล้วแต่อายุของรถด้วยครับ อายุของรถด้วย
ต้องดูแลรักษาดีๆวันนี้เอารถอะไรมาครับ
ต้องดูแลรักษาดีๆครับ วันนี้เอา เอ อี แปดหก มาครับ
จริงเหรอครับคันเนี้ยแปดหกจริง
จริงสิครับ จริงสิครับ
ๆ ล้อเล่น
ไม่ได้ปั้นเองครับแหม
ขอบคุณถามนะครับว่าเอ่อรถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไปจริงไหมอ๋ออันนี้อันนี้คือคำตอบนะครับ ยังไม่ต้องสัมภาษณ์เลย
ชื่อโปครับ
โปครับจริงไหมครับที่ว่ารถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไป
ครับผม จริงครับ
ขับรถ
ช่างหนูครับ
จริงไหมครับที่ว่ารถเก่าขับไปซ่อมไป
จริงครับ เชื่อถามตัวเองดูดิไอ้นั่นยังพังไอ้นี่พังจับเป็นพังไปหมด
รามครับ
จริงไหมครับรถเก่าขับไปซ่อมไป
ไม่จริงครับ ผมไม่ได้ซ่อมเลย
สไลด์เลย
หาสไลด์ครับ ยกอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่รอจ้ะ
ไม่มีซ่อม ไม่รอครับ ไม่รอ
ตุ้ยครับ
ครับพี่ตุ้ย
ครับ
รถเก่าเนี่ยขับไปซ่อมไปจริงไหมครับ
มันเป็นความสนุกมากกว่า อย่าไปเรียกว่าซ่อมครับ ซ่อมทุกครั้งที่วิ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องจริง
จริงครับ ซ่อมทุกครั้งที่วิ่งครับ
แต่ก็มีความสุขที่ได้ขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขับทีไรซ่อมทุกทีครับ
ชื่อบอยครับ
พี่บอยพี่บอยครับรถเก่าเนี่ยจริงไหมครับที่ว่าขับไปซ่อมไป
อืมไม่จริงอะถ้าเราเซ็ตมาดีมันก็วิ่งได้ตลอดแหละครับ
เคยกินข้าวลิงไหมครับ
ยังไม่เคยนะครับ แต่ตอนไปซื้อมาวันแรกก็ สองทีบนทางด่วน
ครับ
ชื่อเสกครับ
พี่เสกครับจริงไหมครับรถเก่าที่ว่าขับไปซ่อมไป
ไม่จริงครับ
จริงไหมครับไม่จริง
ไม่จริงครับครับถ้าทำถึงไม่มีซ่อมครับ
ไหมครับที่พี่ตาชอบไปหาหมอนวด
<laughs> ห้ามไลฟ์สดนะครับ อันนี้นะครับ อันตรายนะครับนะเอาไม่ได้แล้วหกนาทีไม่พอ
ไม่พอแล้ว
นั่งได้เลยเหรอ
พี่ตาสามวิไม่ใช่เหรอครับ
สามวิ นี่
ฉายาฉายาพิตะสามี
นี่ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะสามวิ
อะไรครับตอบอะไร